ละครสั้น FC เรื่องยากุซ่าพ่อลูกอ่อน ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ฉันจะมาเยี่ยมแฟนที่โรงพยาบาล ไปดูกันเลย วันนี้ฉันไม่ได้เอารถมาก็เลยไม่ได้ผ่านนี้มา โอ้โรงพยาบาลนี้แอบดีนะเนี่ย มีตรงนี้ด้วยไม่ให้คนติดโควิดในโรงพยาบาล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรหรอคะ ผมจะมาเยี่ยมแฟนครับ ชื่ออะไรแล้ว ชื่อมิจังครับ อ๋อค่ะ จะยืนไปไหนวะ ห้อง 1539 เลยค่ะ โอเคครับ โอเคครับ ผมจะรีบไป ห้อง 1539 1539 นี่ไง เรามาแล้วเมื่อกี้บั๊กเมื่อกี้บั๊กอ่าฮะ นี่ลูกฉันจริงเหรอ ไอ้ลูกน่ารัก ไหน น่ารักเล่นกับพ่อหน่อยสิ ตื่นได้แล้ว อย่ากวน เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เล่นอะไรหรือเปล่า เล่น TikTok หรือเปล่า ดู YouTube หรือเปล่า จะถามอะไรเยอะแยะ เขาไม่ให้เล่น อุ้มลูกได้ไหมอ่ะ ได้แต่ระวังตกนะ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าวิ่งคุณ ฮ่าฮ่า หน้าเหมือนฉันเลย แต่ว่าชื่ออะไรดีนะ เอาเป็น กัจจังดีกว่า โอเค คุณ เอากัจจังก็กัจจัง โอเค โอเค แล้วคุณต้องไปไหนต่อ ก็ไปที่ห้องนั้นไง คุณหมอจะให้กลับบ้านวันไหนอ่ะ ฮะ ฉันก็ไม่ น่าจะวันนี้แหละ ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็พรุ่งนี้อ่ะ หรอหรอ ใช่ ตืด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 คุณแป๊บนะ เดี๋ยวผมไปคุยโทรศัพท์แป๊บ จ้า ว่าไงครับหัวหน้า อ๋อครับครับพรุ่งโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำงาน โอเคครับ โอเค โอ้ย บ้าแล้ว ฉันต้องไปทำงานพรุ่งนี้เหรอ คุณผมต้องไปทำงานพรุ่งนี้นะ อ้าวเหรอคะ ใช่แล้ว หนึ่งวันผ่านไป อ่ะ ลูกพ่อต้องไปทำงานแล้วนะ เราจะอยู่กับแม่เขาหรือว่าจะอยู่กับพ่อดีเนี่ย แรกลูกอยู่กับคุณก่อนนะ เดี๋ยววันที่สองผมพาลูกไปทำงาน ระวังตัวด้วยนะ ได้ กลับบ้านกันจ้า ลูกรัก ปะ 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 อ่ะ กลับบ้านกันนะลูก โอ้ พ่อกำลังไปทำงานพอดี กลับบ้านกันนะ บ้านเราอยู่ฝั่งนี้ <sighs> ขอให้พ่อสู้ๆ รักกันนะ มาลงมานะลูกนะ โอ้ย ฉันถือลูกแล้วขับมาไม่ได้หรอก มาละ มาเร็วลูก ป่ะ เข้าบ้านนะ อย่าทำให้แมวขู่นะ อย่าแกล้งแมว เดี๋ยวแมวจะข่วนหนู ซี่มาดูน้องเร็วนะจ๊ะ แล้วอย่าทำอะไรน้องนะ เดี๋ยวน้องกลัว โอเค ผมอยากให้พี่ช่วยไปเก็บเงินที่ตลาดให้หน่อยครับ ได้ครับ ครับนายน้อย รีบมานะครับ ครับ เฮ้ย ฉันต้องไปเก็บตังค์ที่ตลาดเหรอ แต่มันคือสิ่งดีหรือไม่ดีนะ ฉันยังไม่รู้เลย เก็บค่าเช่า โอเค เข้าใจแล้ว ค่าเช่าครับ เก็บค่าเช่าครับ เฮ้ย ทำไงดี เก็บค่าเช่าครับ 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 นี่ครับ คุณครับ เฮ้ย หมดยังอะ หมดแล้วเหรอ ยังเหลืออีกเยอะเลย เฮ้ย ทำร้านสุดท้ายดีกว่า เก็บค่าเช่าครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย กลับดีกว่า ต่อมา คุณครับ ผมไปทำงานแล้วนะ โอเคค่ะ ถึงแล้ว กว่าจะถึงอ่ะ นานมาก นะครับ วันนี้ผมขอพาลูกไปทำงานด้วยครับ เออ ได้สิ ไม่มีปัญหา แต่ระวังลูกคุณได้ให้ดีๆ นะ เดี๋ยวลูกคุณไปโดนกระสุนอะไรอีกครับ โอเค โอเค นม นม โอ้ย ทำไงดีเนี่ย ลูกหิวนม ฉันก็ไม่รู้จะทำไงอะ ฉันไม่มี อ๋อ ผมจำได้นะ ผมเอาขวดนมมานี่ วางไว้ตรงนี้ เอากระเป๋ามาดูสิ โอ้โห กระเป๋าฉัน <laughs> มา เดี๋ยวพ่อป้อนนมให้นะ พ่อเอาอันนี้มานะ กระเป๋า เดี๋ยววางก่อน ณ ตอนกลับบ้าน ลูกกลับบ้านกันเถอะ โอ้ย พ่อละเหนื่อยมากเลยทีนี้ พ่อเจ็บมาก หนูไม่เป็นไรหรอก เพราะหนูอยู่ในตึกยากุซ่า พวกเขาดูหนูด้วยแหละ พ่อจะบอกให้ ไป เมื่อไหร่พวกเขาจะกลับมาสักทีให้กอดหน่อย โอ้ย ช่วยด้วย เหนื่อยมากเลยวันนี้ เฮ้ย กว่าจะถึงบ้าน ดีแล้วถึงบ้านจะให้แม่เลี้ยงอย่างเดียวเลย ฉันจะไม่เลี้ยงหรอกคนนี้ เอากลับมาแล้วเหรอ ใช่แล้ว คุณมารับลูกของคุณที ผมไม่ไหวละ อ้าว ทำไมล่ะ ตก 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 ตกอะไร อ๋อ ตกจากรถเข็นอะ คุณเลี้ยงลูกคุณเลย ไม่ต้องให้ผมเลี้ยงละ ได้ โอ้ย ทำไมลูกดื้อขนาดนี้ ฉันยังไม่อยากมีลูกแล้วเนี่ย เอ้ย คลานมาอะไรตรงนี้ ยุงกัดเนี่ย โอ้โห ดื้อจริงๆ 2 ปีผ่านไป งำงำ แมง ขวดนมจงออกไป ดอกไม้สีชมพู สีเขียวชอบไหม โอ้ย พูดอะไร อ๋อ วันนี้พ่อออกจากแก๊งยากุซ่าแล้วนะ พ่อจะมาที่บริษัท เงินเดือนตั้งโห พ่อจะรวยไหม รวยสิ จะได้มีบ้านมโหฬารไง สวยไง อ๋อ มโหฬารคืออะไร พ่อกับแม่รักหนูนะ หนูเก่งมากเลย หนูอะเป็นแค่ 3 ขวบ หนูยังแบบพูดได้เอง ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ มั่วมั่วมั่ว